สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับพิกัดตอนนี้อยู่ไม่ไกลบ้านนะครับอยู่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมบริมาซื้อรถสิบล้อบริมาซื้อรถหกล้อนะครับบริมาซื้อรถบัสมาซื้อรถเก๋งครับเมื่อไหร่ ครับโอ้มีสายเขาพอดีครับเดี๋ยวขอรับสายแป๊บนึงครับ ฮัลโหลครับผม
เราหกเกียร์ละละ
เต้หกเกียร์บ่ มันก็ต้องได้ให้สร้างมาตั้งแล้วหันหาบ่พอไอ้สอนเราหาบ่พอคือกันหันเล่าเสียวบ่ยากเขาจะหาสร้างมาเฮ็ดไหนเล่าตัว
เออเรามาสองคน
เออ เดี๋ยวเขาก็กลับแล้วเขาสิซื้อรถแล้วเขาก็จะกลับเลยเนี่ย
เออเออโอเคโอเคอ่ะ
ครับผมเป็นรถเก๋งนะครับป้ายทะเบียนกทสองสองสองหกร้อยเอ็ดนะครับผมเฮ้ยคือจังรถแท็กซี่เก่าเถอะ มั่วว่าอยู่มีแต่รถแท็กซี่ได้แนวนี่แถวร้อยเอ็ดแถวจังหารนี่เขาเจ้าไปแล่นแท็กซี่หลายเนาะครับผม เป็นแก๊สไป เป็นเป็นเป็นเบนซินอยู่เนาะขับได้ป่ะนี่
อันนี้บอกค่ะใส่ใส่แบตใส่ สตาร์ทติด
เอ่อแบตบ่มีเนาะโอเคครับผม โอ้เป็นรถเก๋งนะครับเปิดเบิ้งเครื่องได้ เออคือว่ารถคันนี้มันติดไฟแนนซ์อยู่แม่นบ่ ติดไฟแนนซ์อยู่เท่าไหร่ครับผม
หมื่นสองจ้ะ
ติดไฟแนนซ์อยู่หมื่นสองขออนุญาตอัดคลิปด้านหน้าออกคลิปได้อยู่เนาะโอเคติดไฟแนนซ์อยู่หมื่นสองบัตรที่นี่หันเขาขายมันบ่มีปัญหาบ่
บ่จ้ะบ่มี
คือว่าจะขายตัวรถให้ผม
แม่นจ้ะ
ขายตัวรถให้ผม
ดาวเสียเงินไปปิดเพิ่นค่ะ
โอเคแต่ว่าขายตัวรถให้ผมมันบ่ฮอดหมื่นสองเด้
จ้ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาเงินเจ้าของ
ผมซื้อเจ็ดพัน
จ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไป
<laughs> ผมซื้อเจ็ดพันแต่ว่าส่วนที่เหลือเขาไปตัดไฟแนนซ์ออกเองเนาะ
แม่น
บ่ให้ยากเนาะ
ค่ะบ่
โอ้เอาตามนั่นตัวก็คือว่า ถ้าจังสั้นผมก็สิตกลงซื้อแล้วก็สิจ่ายเงินไว้มื้อนี้มื้ออื่นจังเด็กน้อยมาลากเอาผมก็สิเฮ็ดสัญญาซื้อขายไว้แต่ว่าถ้าไปตัดเล่มมาแล้ว
เดี๋ยวสิโทรหาค่ะ
โทรหาผมเด้อเอาเล่มให้ผมนะ <laughs> โอเคครับผมโอเคครับบ่ย่านครับผมถ้าว่าลูกค้าเพิ่นตกลงกับเฮาจังซี่ครับบ่มีปัญหาครับผม ติดไฟแนนซ์มันบ่หลายครับผมหมื่นสองแต่ว่าเพิ่นขายรถให้ผมในราคา เจ็ดพัน บาทนะครับผม ทะเบียนเพิ่นไปตัดแล้วเพิ่นจังสิส่งให้น้ำก้นครับผม เปิดเบิ่งเครื่องหม่องเลยเนาะโอ้เป็นรถแท็กซี่เก่าครับแต่ว่ายังบ่ทันได้เปลี่ยนเป็นแก๊สนะครับผม
เป็นเป็นเบนซินจ้ะ
โอ้เออแก๊สแก๊สถอดออกแล้วเป็นเบนซินนะครับผมรถสี่ล้อเป็นล้อแม็กโลปิเนียมสามล้อนะครับ <laughs> ข้างล้อหน้าด้านซ้ายเป็น
ค่ะเป็นถอดออกแล้วแต่ล้อยังอ่ยู่ในค่ายอยู่
อา โอโอเคครับผม เป็นโตโยต้าโอ้คือบ่ฮู้จักรถเก๋งเลยเคยซื้อแต่รถบัสเคยซื้อแต่ <laughs> ฝากติดตามช่อง YouTube มาวินเซียงกงนะ ครับผมเป็นโตโยต้าโคโรล่านะครับโคโรล่า โอเคครับผมระบบพวงมาลัยหมุนได้เนาะ
ค่ะหมุนได้อยู่ค่ะ
พอดีจะ โอเค เครื่องเปิดดูมาเลยเนาะ
อันเต้งไปเปิดหน้าเครื่องให้พี่แกหน่อยโอ้ยนี่
เปิดเปิดบ้างนะครับ แต่ว่าแถวนี้เขาจะเอาขับแท็กซี่หลายด้วย
แม่นค่ะขับหลายค่ะแถวจังหัน
เออ ครับผม โอเคนี่นะครับเครื่องเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อนานแล้ว แบตเตอรี่มีแต่ว่า
มันแบตเบิดค่ะ
แบตหมดเนาะโอเคแบตเตอรี่มีแต่ว่าแบตหมดนะครับผม นะครับ
เอาไว้ว่าได้ครับก็เล่นอยากเอา
ก็ สรุปว่าตกลงซื้อนะครับตกลงซื้อแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะให้ ทีมงาน เรามาลากเข็นเอานะครับผม ว่ายากดอกที่เขา ยู่ถอยหลังออกมาตั้งลำหมดพี่กับมาลากเอาก็ได้เนาะ ครับผม โอเคครับผม
มาจะม่วงข้อสองนี่ได้ค่ะ
ก็น่าจะกินข้าวเช้าแล้วเขาจะออกมาเลยบ่ไก่ หันแม่นผมบอกมามันหอดตะโดนแล้ว <laughs> มันบ่ได้ออกมามัน มันบ่ไก่เนาะ ห่างกันยี่สิบกว่ากิโลโอ้จักสีรีวิวจังไดเนาะบาทนี่บ่ฮู้จักยี่ห้อบ่ฮู้จักรุ่น ก็เลย เออ
มันมีคู่มือเก่าไทยสำเนาไว้อยู่
อ่าอ่าขอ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 หน้าเล่มไปน้ำกระดีกันครับผม ดั้งเดิมเป็นรถติดแก๊สมานะครับแล้วก็เปลี่ยนจากแก๊สเป็นเบนซินเป็นที่เรียบร้อย
มันตะกี้เป็น ตะกี้มันเรียนคู่กัน
อ่าเป็นรถแท็กซี่เนาะ
เป็นเบนซินกับแก๊สผสมกันสลับกัน
ครับผม อ่านี่ครับมีหน้าเล่มด้วยนะครับผม วิ่งคือวิ่งสองระบบ น้ำมันหมดก็สับใส่แก๊สแก๊สหมดก็สับใส่น้ำมันถ้าหมดทั้งแก๊สทั้งน้ำมันต้องได้เข็นนะครับ ถูกไม่แพงแดงไว้ก่อนโอ้สมครับสมขั้นในสีสม เราซื้อขายตามสภาพนะครับ เราจะไม่สตาร์ทเครื่องจะไม่ลองเครื่องจะไม่ถามลูกค้าว่าเครื่องดีไหมคัสซีดีไหมนะครับเราดูสภาพเราซื้อได้เราซื้อเลยนะครับผม โอเคนะครับผม เป็นรถโตโยต้า โคโรล่านะครับมีเอกสารหน้าเล่มด้วยแล้วก็ เรื่องราวต่างๆก็ได้บรรยายไปในคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาเอาฝากระโปรงลงนะครับอ่าโอเค ไปนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนจ่ายตังค์แล้วก็ทำสัญญาซื้อขายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปหน้ารถ สักขอถ่ายรูปข้างรถจักภาพนะครับ เอ่อ อ่าเยืนไทยเลยครับอยู่นี่ก็ได้ ว่าให้รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปนะอ่ายกโปนะครับ หนึ่งสองสาม แชะหนึ่งสองสาม แชะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับเรื่องรถเก๋งไม่รู้จะรีวิวยังไง <laughs> จะอธิบายยังไงนะครับผม เคยซื้อแต่หกล้อสิบล้อรถ แมคโครแทรกเตอร์รถบัสไปอย่างนั้นนะครับผม ก็สรุปว่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม